ยังไม่แก่เดี๋ยวค่อยเก็บสุดท้ายแก่ก่อนรวย หลายคนคิดว่าขอหาเงินให้ได้มากกว่านี้อีกนิดก่อน ขออายุสัก สี่สิบ ค่อยเก็บก็ยังทัน แต่ในความเป็นจริงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเก็บเงินไว้ใช้ตอนเกษียณก็คือตอนที่ยังไม่แก่ คุณต้นอายุ สามสิบ เริ่มเก็บเงินเดือนละ สามพัน บาท ลงทุนแบบ ดี ซี เอ ในกองทุน เขาไม่ได้ลงทุนเยอะ แต่เขาเริ่มเร็ว เขาเก็บต่อเนื่องทุกเดือนถึงอายุ หกสิบ โดยได้ผลตอบแทนเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เขาสามารถมีเงินเก็บเอาไว้ใช้หลังเกษียณได้เกือบ หก ล้านบาท จากเงินที่เขาเก็บจริงๆ รวมกันแค่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้น แต่ถ้าเขารอจนถึงอายุ สี่สิบ ค่อยเริ่ม อาจต้องเริ่มเก็บเดือนละเกือบ เก้าพัน บาท ถึงจะได้เท่ากัน แค่เก็บช้าลง สิบ ปี แต่ต้องจ่ายมากกว่าเกือบ สาม เท่า เพราะการเงินไม่ใช่เกมของคนที่พยายามแค่ตอนท้าย แต่มันคือเกมของคนที่เริ่มต้นไวกว่า เก็บตอนอายุน้อยใช้เงินน้อย แต่ได้เวลาเป็นแรงช่วย เก็บตอนอายุมากใช้เงินเยอะ แต่ไม่มีเวลาพอให้ดอกเบี้ยโต คุณเลือกได้ ว่าจะให้เวลาเป็นเพื่อนหรือเป็นศัตรู เกษียณไม่ใช่เรื่องของคนแก่ มันคือเรื่องของ “วันนี้” ว่าคุณจะจัดการชีวิตยังไงเพื่อไม่ให้ลำบากในวันที่ไม่มีรายได้ อย่ารอให้เงินเหลือค่อยเริ่มเก็บ เพราะบางทีคุณอาจรวยไม่ทันก่อนแก่ อนาคตของคุณจะไม่มีใครรับผิดชอบนอกจากคุณเอง